สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ ของชิ้นหนึ่ง ต้องบอกว่าเป็นของที่ธรรมดามากๆนะครับ แต่ว่าผมหาซื้อมานานมากแล้วนะครับ ว่าอยากได้เจ้าชิ้นเนี้ยให้มันใช้งานได้อย่างดีๆ ผู้ฟังแล้วก็จะดูงงๆมาดูกันเลยดีกว่า ของชิ้นนี้ก็คือ เจ้าจำปาขันดอกสว่านนั่นเองนะครับ ผมเนี่ย ต้องบอกก่อนว่า ผมมาหาซื้อที่แบบก้านยาวๆแบบเนี้ย ก้านยาวๆแบบเนี้ย มานานมาก แล้วเวลาเราไปดูตามพวกร้านขายของพวกฮาร์ดแวร์ต่างๆเนี่ย มันก็จะเจอแต่ด้ามสั้นๆ นะ บอกก่อนว่าอันนี้คือจำปาขันดอกสว่านนะจำปาขันดอกสว่าน ปกติแล้วอ่ะเวลาผมไปดูมันมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งนะครับ ผมก็ไปซื้อมา เพราะว่าไอ้ตัวเดิมที่ใช้กับสว่านเนี่ยมันเกลียวมันล้มอะครับ เกลียวมันล้มไปแล้วก็มันทำให้เวลาขันเนี่ย ขันยากนะครับ และอย่างหนึ่งคือมันสั้นมากๆนะครับไอ้ตัวที่แถมมาเนี่ยก็สั้น แล้วไอ้ตัวที่ซื้อมาใหม่เนี่ยก็สั้น ก็เลยต้องการอยากได้ตัวยาวๆยาวขึ้นมา แต่ก็เท่าอันเดิม เห็นไหมซื้อมาใหม่แต่ก็เท่าอันเดิม <laughs> นะครับ ก็เลย แล้วเวลาจับเนี่ย เวลาจับมันจะจับยาก ผมจะต้องไปหาเหล็กแป๊บมาใส่แล้วเพื่อขันให้มันแน่นนะครับ ทีนี้ก็ไปเมื่อวาน ไปดู ร้านหนึ่งก็คือ mr.diy นะครับ ก็ไปเจอเจ้าจำปานี่แหละ ขันดอกสว่าน โอ้โห ต้องบอกว่าชอบมากๆนะฮะ เพราะว่ามันยาว ครับ ดูเพื่อนๆดู มันยาวกว่าของที่ ทั่วๆไปเยอะมากประมาณเกือบ1นิ้วนะครับ แล้วก็มัน วัสดุโอเคเลยนะทำจากเหล็ก นะครับทำจากเหล็กแล้วก็เฟืองอะไรก็ดูดีเลยทีเดียว นะครับ เหตุที่ผมจะต้องใช้ก้านยาวๆเนี่ยเพราะว่าผมจะเอามาขันไอ้เจ้าตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นตัวผสมปูน แต่ว่าผมเอามาประยุกต์ใช้ในการผสมดินนะครับ ผสมดินในการทำบ้านดินของผม ซึ่งถ้ามันสั้นเนี่ย มันจะไม่มีแรงขันให้มันแน่น นะครับ แล้วมันก็จะจับยาก แต่พอมันเป็นด้ามยาวๆแบบนี้นะฮะ เวลาเราขันเนี่ย มันทำได้ง่าย แล้วมันจับได้เต็มมือ เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะแน่น ไม่ต้องไปหาอุปกรณ์เสริมมาช่วยนะฮะไม่ต้องไปหาอุปกรณ์เสริมมาช่วย แต่พอมันเป็นตัวสั้นๆแบบเนี้ย เวลาจับคือ มันจับไม่ถนัดอ่ะ เพื่อนๆดูมันจับไม่ถนัด มันจับไม่ถนัดนะฮะแล้วมันก็รู้สึกว่ามันขันไม่แน่นก็เลยไปหาอันนี้มา แต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะไอ้พวกเจ้าจำปาพวกนี้ขันดอกสว่านเนี่ยมันมีขายตามร้านใหญ่ๆทั่วไปนะครับที่เป็นเมกะสโตร์อย่างเงี้ย แต่ราคามันแพงมาก ราคามันถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะต้องมีอันละประมาณ100กว่าบาท120 129นะฮะหรือว่าประมาณแบบ90บาทอะไรอย่างเงี้ยก็คือหลักร้อยนั่นแหละนะครับแต่ว่า ผมไปเจอที่ mr.diy นะครับไปเจอที่ mr.diy ราคา ถูกมากๆนะครับราคาถูกมากถูกจริงๆ ถูกจนแบบ มันจะใช้ได้จริงๆหรอนะฮะ ให้เพื่อนๆทายว่ามันราคากี่บาท ผมว่าเดาไม่ถูก ผมว่าเดาไม่ถูกแน่ๆเลย อ่ะผมเฉลยแล้วกัน ผมซื้อมาในราคา19บาท ใช่ครับฟังไม่ผิดเลยผมซื้อมาในราคา19บาทเท่านั้นเองยี่ห้อมากูเต้ นะฮะมากูเต้หรืออะไรสักอย่าง มากูเตะมากูเต้เนี่ยฮะไม่ใช่บากูเตะนะ <laughs> นะฮะ มันขนาด 10-13 มิลลิเมตรนะครับก็ใช้ได้นะฮะใช้ได้ ซึ่ง แล้วผมเอามาลองใช้ดูแล้วนะครับผมรู้สึกว่าเอ้ยราคา19บาทมันโอเคเหมือนกันนะ คือมันจับถนัดแล้วก็ มันจับถนัด แล้วก็เฟืองอะไรก็พอใช้งานได้นะครับแต่ผมว่ามันไม่ถึงกับแข็งแรงมากนะครับไม่ถึงขนาดแข็งแรงกับเหมือนตัวเดิมที่ติดมากับตัวสว่านนะครับเวลาขันก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ อาจจะ มีล้มบ้าง แต่โดยรวมแล้วนะผมว่าโดยรวมแล้วเนี่ยมันก็แข็งแรงในระดับที่ใช้งานหนักๆได้เลยนะครับซึ่งวัสดุที่เอามาใช้เนี่ยมันเป็นที่ตัวเพจเนี่ยเขาเขียนว่า hard alloy ก็แสดงว่าเป็นอลลอยที่แข็งแรงนะครับ เป็น professional power tool เหมือนกัน ก็ถือว่าโอเค19บาท ในราคานี้กับของที่มันต้องใช้งานหนักๆนะครับเดี๋ยววันหลังเวลาผมมีพวก อุปกรณ์แบบนี้ในราคาถูกๆจากร้านต่างๆนะครับแล้วก็ผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองดูได้ลองใช้กันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอุปกรณ์ช่างบางอย่างเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องซื้อแพงๆมากก็ได้นะครับราคาถูกๆพอใช้งานได้แล้วใช้งานได้ดีนะครับผมว่าก็มีอยู่เยอะแยะเลยทีเดียวเพราะจริงๆแล้วพวกเครื่องมือช่างนะครับบางอย่างเนี่ยเราสามารถใช้ถูกได้นะครับเพราะว่าเราต้องดูก่อนว่าเราใช้งานเขาบ่อยไหมถ้าใช้งานเขา บ่อยๆ หนักๆ อันนี้ผมแนะนำว่าควรจะซื้อของดีใช้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้งานช่างหรือว่างาน diy ของเพื่อนๆเนี่ยมีประสิทธิภาพแล้วก็ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าโอ้นานๆใช้ทีไม่ได้ใช้บ่อยๆ ก็ลงทุนเบาๆก็ได้นะครับซื้อในราคาย่อมเยาราคาถูกๆก็ได้นะครับให้เหมาะกับช่วงของยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนาะนะเราก็จะได้ใช้ของประหยัดแล้วก็ของดีลองดูครับเพื่อนๆจริงๆแล้วของดีมีอยู่ทั่วไปนะครับของถูกมีอยู่ทั่วไปแต่ของถูกบางตัวก็ไม่ดีนะครับของที่ดีบางทีก็ไม่ถูกนะฮะฝากเอาไว้แล้วกันตัวนี้ ดอกจำปาราคา19 บาทจากร้าน mr.diy ครับ บ๊ายบาย